มาจ้า มื้อนี้นะคะ มาเฮ็ดรีวิวการไปเที่ยวกรุงเทพเดือนที่แล้วนะคะ
คลิป
มื้อนี้ก็เพิ่งว่างและโทรศัพท์ก็เพิ่งซ่อมเสร็จนะคะ กลับมาแต่กรุงเทพมาฮอดบ้านโทรศัพท์ก็เดดสมอเล่เลยจ้า ได้เสียเงินซ่อมโทรศัพท์เกือบ
ได้
2,000 จ้า เปลี่ยนหน้าจอสงสัยมันสิช็อกตอนขึ้นเครื่องบิน มื้อนี้เขาก็สิมารีวิวร้านเนื้อนะคะจะเอิ้นร้านโอมากาเสะหรือเปล่านะคะ
นะคะ
แต่จำชื่อร้านบ่ได้เด้อพี่น้องขอโทษหลายๆกับเมนูแรกนะคะ
มา
เนื้อลมควันเลยจ้าบ่รู้ว่าเขาเอิ้นอีหยังนะคะ แต่ปริตาเอิ้นเนื้อลมควันเพราะมันมีควันนะคะ นี่จัดไปเลยค่ะเฮาก็สั่งมานะคะ จิ้มจิ้มจิ้มมาเลยเขาสั่งผ่านแอปโทรศัพท์ทันสมัยค่ะพี่น้องเอ้ยข่อยก็หัวก็เคยมาเทื่อแรกนะคะก็ตื่นเต้นปานหยังหรูของแพงปานนี้เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็บ่ได้เคยกินเด้อค่ะพี่น้องหมู่ก็อุตส่าห์เลี้ยงนะคะเฮาก็จัดไปอย่าให้เสียค่ะควันบางอย่างนี่เขาเจ้าก็ใส่ทองให้นำพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยสัมพอมันขายแพงละแม้มันมีฮอตเปลวทองพุ่นเนาะพี่น้องคำว่าละลายในปากนี่บ่เกินจริงนะพี่น้องเอ้ยแซ่บคักเบิ่งผัวข่อยก็ซัดเขาซัดเขาถูกใจเพิ่นปานหยังชายกับน้องสาวเพิ่นก็จัดให้นะคะถูกใจเพิ่นปานหยังล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นได้กินปลาทูน่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเพิ่นเพิ่นก็ใฝ่ฝันมาโดนแล้วนะคะ
นะคะ ของ เนื้อลมควัน กระ น้อง มันก็
เป็นครั้งแรกก็ขอบคุณเจ้าภาพเพิ่นหลายๆค่ะข่อยยังคาใจกับปลาไหลตอนนี้อยู่เด้อข่อยบ่ทันได้กินอยู่เด้อปลาไหลนี่แต่หมู่ข่อยบอกว่าข่อยกินแล้วบ่ว่าสิเป็นเนื้อบ่ว่าสิเป็นซีฟู้ดนะคะของเขาสดอีหลีค่ะก็ซัมพอมันขายแพงล่ะพี่น้องเอ้ยหัวหนึ่งก็1,200 1,300พุ่นเด้อเป็นข่อยข่อยบ่กล้าซื้อกินถ้ามีเงินหลายอีหลีครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากลองกินอยู่นะคะจริงเพื่อนเล็กว่าสิพาไปกินอยู่ตึกใบหยกนะคะโทรไปสอบถามทางร้านแล้วทางร้านว่าเต็มจ้าก็เลยอดเลยได้มากินร้านนี้ร้านนี้ก็บ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องสุดยอดของข่อยคือกันล่ะค่ะหัวก็เคยกินเป็นเทื่อแรกเนาะก็ถ้าแม่นว่าได้ไปตึกใบหยกมันก็
แต่ ที่ คะ มันก็
Amazing Thailand พู้นแล้วเบิ่งข่อยกินแต่ละคำโลดพี่น้องเอ้ยมันแซ่บอีหลีเด้อันที่หลับตานี่คือมันแซ่บเกินคำบรรยายอย่างมันหลายแนวกินหลายจักสิสั่งอีหยังแหน่จักของคาวของหวานเป็นพันกว่าแล้วก็สั่งมาซุอย่างตัวกินมาซุอย่างตัวพี่น้องตบท้ายนะคะก็คือ
มันหลาย จ่ายไป
ปิ้งเนื้อใส่ใบไม้
สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณเพื่อนเล็กกับเพื่อนดอบมากๆนะคะที่พาไปกินของแซ่บๆแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตคือกันนะคะมีโอกาสไปกันอีก